โซเชียลน้ำตารื้น ครูไอซ์ไม่จำนนต่อชีวิต มองไม่เห็นแต่เป็นครูได้ ครูไอซ์ ดำเกิงมุ่งธัญญา ครูตาบอดที่ถูกชื่นชมและพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล ช่วงต้นปีที่ผ่านมา กับความมุ่งมั่นพยายามตลอดชีวิต เรียนจบคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และฝ่าฟันอุปสรรคก้าวผ่านอคติต่างๆ เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนได้เป็นคุณครูอย่างที่ฝัน และได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูไอซ์เล่าว่าผมตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด แม้ว่าตอนเด็กๆจะพอเห็นแสงบ้างแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว ทุกวันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ที่คนรู้จักเรามากขึ้น และชื่นชมเรามากขนาดนี้ ภูมิใจที่ความพยายามของเรามีคนมองเห็น ขอบคุณตัวเองที่สู้ที่ไม่หนีปัญหา ปัจจุบันผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สอนได้สองปีกว่าแล้ว ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเคยฝึกสอนมาก่อน พอฝึกสอนเสร็จ ตอนรอเปิดสอบบรรจุก็ตั้งใจที่จะเลือกมาสอนที่โรงเรียนนี้เพราะชอบบรรยากาศที่นี่ตั้งแต่สมัยมาฝึกสอน ซึ่งตอนเด็กๆเคยเล่นกับน้องก็ทำตัวเป็นครูก็สนุกดี และเริ่มชัดเจนตอนเรียนม.ปลายว่าอยากเป็นครู เพราะที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่ผมเรียน จะมีโควต้าเด็กตาบอดปีละ หนึ่งถึงสอง คน แล้วก็มีรุ่นน้องตาบอดมาให้ช่วยสอน เพราะบางทีตอนเรียนเขาไม่กล้าถามครู พอผมอธิบายเขาเข้าใจ มันทำให้เรามีความสุขรู้สึกภูมิใจ เลยตัดสินใจเลือกเป็นครู โดยผมไม่คิดว่าตัวเองพิการหรือผมเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลยไม่ได้โหยหาว่าต้องมองเห็น แล้วที่บ้านก็เลี้ยงผมมาแบบเด็กปกติ เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแปลก แค่รู้ว่าต้องพยายามมากกว่าคนอื่น